ดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ Biwrodsuay อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิวมีรถ Toyota Altis นะคะสีขาวมานำเสนอนะคะเป็นตัว 1.8G ปี 2014 นะคะคันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะใครที่สนใจอยู่บอกเลยว่าราคาคุ้มๆแน่นอนนะคะและพิเศษนะคะสำหรับลูกค้านะคะจองภายในเดือนนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์อนุมัตินะคะรับไปเลยนะคะโปรโมชั่นจะฟรีจัดฟรีโอนนะคะ 10,000 บาทเราไม่เก็บนะคะให้ฟรีไปเลยเครดิตดีออกรถ0 บาทไปเลยนะคะใครนะคะที่สนใจเดี๋ยวบิวจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถกันนะคะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะคันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change ปี 14 นะคะได้ตัว 1.8G นะคะสีขาวสวยๆเลยนะคะ มีสปอตไลท์ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะและติดสเกิร์ตมาด้วยนะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะเหลี่ยมมุมชัดทุกมุมเลยนะคะสำหรับคันนี้สีเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะรับประกัน สวยๆเลยใครที่กำลังหาสีขาวอยู่นะคะบอกเลยนะคะเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นและรถสวยขนาดนี้นะคะติดจองไว้แน่นอนนะคะ ได้ล้อแม็กอลอยนะคะขอบ 16 จากโรงงานเลยนะคะเป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ เครื่อง Dual VVTi นะคะมีไฟเลี้ยวกระจกข้างให้นะคะมาพร้อมกันสาดนะคะและติดฟิล์มให้แล้วรอบคันเลยนะคะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำล้วนนะคะ ดูสปอร์ตมากเลยนะคะในตัว 1.8G นะคะจะได้เบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะภายในจะเป็นสีดำล้วนนะคะและเบาะคันนี้นะคะ ไม่ขาดด้วยนะคะแล้วก็ พวงมาลัยนะคะไม่มีถลอกนะคะบอกเลยว่าสภาพนะคะดีมากๆนะคะ คันนี้จะเป็นปุ่ม push start นะคะสามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยกระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจของเขานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวบิวจะสตาร์ทรถให้ทุกท่านฟังเสียงกันนะคะ แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะรถสตาร์ททันทีนะคะ คันนี้ไม่มีไฟโชว์นะคะไมล์ของเขาอยู่ที่ 120,000 กว่ากิโลนะคะ พอสตาร์ทรถนะคะแอร์ก็ทำงานทันทีนะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ขอเบาพัดลมนิดนึงนะคะเดี๋ยวเสียงพัดลมเข้า แล้วก็ได้วิทยุแท้จากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของวิทยุใช้งานได้นะคะ ไฟนะคะใช้งานได้ทุกดวงนะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะใครที่ได้ไปนะคะคุ้มมากๆจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ทำสปารถสักหน่อยนะคะคือสวยเลย แอร์แบ็กได้2ใบนะคะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังกันนะคะ ก่อนไปดูด้านหลังนะคะมาในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้เบาะปรับไฟฟ้านะคะทั้งสองฝั่งนะคะ ขออภัยค่ะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะคะปรับไฟฟ้าได้ทุกทิศทางเลยนะคะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะเป็นเบาะหนังสีดำกว้างขวางเลยนะคะใครที่กำลังหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะเพราะกว้างมากนะคะ มีที่พักแขนให้นะคะแล้วก็ ที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของเบาะหลังนะคะสามารถพับลงได้อีกนะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะตัวด้านหลังนะคะได้เซ็นเซอร์ถอย2จุดนะคะมีสเกิร์ตให้นะคะแล้วก็สปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังกว้างขวางนะคะวางของได้เยอะนะคะแล้วก็แถมถาดรองของ โตโยต้าติดมาด้วยนะคะ อุปกรณ์มีให้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็น ล้ออะไหล่นะคะยางอะไหล่นะคะถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ มีมาให้พร้อมเลยนะคะแล้วก็ รอยซีลเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีการชนตูดชนยับชนอะไรมาแน่นอนนะคะ น็อตฝากระโปรงหลังนะคะก็ไม่เคยโดนถอดนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะน้ำขังนิดนึงนะคะ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะบอกเลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะตอนนี้กันแดดกันฝนได้เยอะมากจริงๆนะคะสำหรับรถคันหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แค่กันแดดกันฝนนะคะกันเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ ใครที่ดูรีวิวบิวอยู่ที่สนใจนะรีบติดต่อมาหาบิวได้เลยนะคะที่เบอร์ 0929241734 นะคะเดี๋ยวบิวจะพาไปดูนะคะห้องเครื่องแล้วก็ฟังเสียงห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ให้ฟังเสียงกันชัดๆนะคะ มาต่อกันที่ฝา ในส่วนของเบ้าโช้คนะคะ เบ้าโช้คสมบูรณ์นะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะน็อตเบ้าโช้คไม่เคยขยับนะคะ น็อตนะคะไม่มีขยับนะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยขยับนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์มากจริงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ มีรอยปั๊มโตโยต้าอยู่นะคะ ใครที่สนใจรีบโทรหาบิวเลยนะคะที่เบอร์ 092 924 1734 นะคะ เข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะคะและถ้าใครจองทันโปรนะคะเอาไปเลยนะคะฟรีค่าจ่ายค่าโอน 10,000 บาทไม่ต้องจ่ายนะคะเครดิตดีออกรถ0 บาทกับบิวไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะรีบโทรหาบิวได้เลยนะคะที่เบอร์ 0929241734 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บิวด้วยนะคะถ้ามีรถดีๆสวยๆเข้ามาอีกเดี๋ยวบิวจะมานำเสนอให้ดูอีกนะคะสวัสดีค่ะ